ประเด็นหลักของเราอยู่ที่ตรงนี้ครับ คุณเห็นตรงนี้หรือเปล่าครับ ใช่ครับ ผมอ่านชื่อมันไม่ออกครับ เพราะมันเป็นภาษาเกาหลี และผมก็ไม่เก่งเกาหลี เราจะมาตั้งชื่อให้มันกัน เออเออเอาเป็นว่ามันชื่อ jaeyun แล้วกันป่ะเราไปดูกันดีกว่าว่า jaeyun นะครับ jaeyun มี อะไรวะ มีสาม skin ด้วยกันนะครับ คือ skin Death Jester jaeyun นะครับ ต่อไปก็เป็น skin Glide Glory jaeyun อันนี้ก็เป็น skin อะไรวะ jaeyun นะครับ jaeyun คืออะไรวะ jaeyun นี่ แล้วก็นี่เป็นสีของ jaeyun นะครับ โอ้ เท่ไปเลยใช่ไหมล่ะ นี่เป็นดาบปกตินะครับ The Cleaner Rising Stock Twisted Titanium บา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 ดูดูดูเฮ้ย เฮ้ย เจยันมันมีดาบ diamond เนี่ยไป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 ดูเลย let's go อันนี้นะครับแป๊บนึงลืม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  อันนี้นะครับจะเป็นดาบปกตินะครับ Diamond Sword ก็จะปกติเลยนะ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ไปดูที่ skill Heavy Attack กันนี่ signature ของ เฮ้ย มันไม่ขึ้นนะ มันไม่เลื่อนบางทีแล้วเนี่ย โอเค signature ของ jaeyun นะครับ อ่าใช้ signature ของ jaeyun จะเป็นการ เตะสายเข้าตาศัตรูนะครับพุกฟอกปั้นอย่างนี้นะครับทุกฮิตนะครับ นี่ ต่อไปเป็นการ อ่า อะไรวะ ดาวซิกของ jaeyun นะครับ จะเป็น เอ้ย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 จะเป็นเหมือนของฮัตโตรีนะครับ จะเป็นการกระโดดกลับไปด้านหลังแล้วก็ฟันไปข้างหน้านะครับ นี่ นี่อย่างนี้เลยนะครับไปะเจฮาร่าไม่ใช่เจฮาร่าจาร่าเอาตรงไหนปะเจ เจจาร่า versus jaeyun มาเฮกอ่า ต่อไป เอ้ยยัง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 ไม่หมดยังไม่หมด <coughs> นี่ครับเป็น neutral sig ของ jaeyun นะครับ จะเป็นเหมือนการใช้แรงหมุนนะครับ เอ่อ การหมุนแบบไร้ขีดจำกัดนะครับ พอ jaeyun นะครับ เข้าถึง เอ่อ สี่เหลี่ยมผืนผ้าทองคำนะครับ jaeyun ทำการหมุนขึ้นไปบนฟ้านะครับ เพื่อจะฟันศัตรูนะครับ <coughs> jaeyun ไข่เทนเอ็นเกอย่างนี้นะครับไม่อร่อยเลยว่ะ โอเค right sig ไปแล้ว down sig ไปแล้ว neutral sig ไปแล้ว ต่อไปเป็น ต่อไปเป็นอะไรวะ เออมันก็ไปหมดแล้วนี่ โอ <laughs> เค ต่อไปเราไปดูที่ down sig เลยดีกว่า down sig ก็ไปแล้วดีกว่า โอเค งั้นเราไปที่ Great Sword กันเลยดีกว่า Great Sword อันนี้จะเป็น เอ้ย โทษโทษ Great Sword อันนี้นะจะเป็นอาวุธใหม่นะครับ ผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ นี่ มันจะมีการ bridge การอะไรที่ผมยังไม่เข้าใจนะครับ คือการนู neutral เอ้ยเอ้ย นี่นะครับ นี่คือการ bridge นะ นี่คือกด อันนี้คือผมผมกดแบบ อ่า neutral ไง เฮ้ย มันกดได้สองครั้งนะครับ นี่ อย่างนี้เลย นี่ อันนี้กดได้สองครั้ง นี่กดได้สองครั้ง ถ้าคุณกดทีเฉยๆเนี่ย แล้วคุณกด down นี่ไง เห็นไหม มันจะเป็นการ bridge ไปเราไปดูกันว่าการ bridge จะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า นี่มันจะเป็นการ bridge เวิร์มโอ้ยฮ่อถ้าคุณอยู่บนอากาศนะครับ มันจะเป็นการแบบ มันก็ปกตินี่หว่า มันก็ฟันขึ้น เอ่อมึงนะผมยังไม่เข้าใจอะไรเท่าไหร่อ๋อ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ skill อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณใช้ skill อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วคุณ แล้วคุณใช้ down sig ต่อไปเป็นการ bridge อย่างนี้ นี่ อย่างนี้ นี่ เป็นการ bridge นะครับ ใช้ ใช้ตัว C เนี่ยแหละครับ <coughs> อ่ะ มา มาดู นี่ ดูแป๊บนึงนะ ย้อนกลับไปเมื่อกี้เฮ้ยแป๊บนึงนี่ จากที่เราเห็นนะครับว่ามันจะมี hitbox ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็นี่เวลาเราฟัน เวลาเราแป๊บนึงเวลาเราฟันนะอย่างนี้นะครับ มันต้องโดนแน่นอนแป๊บนึงเราดันซาร่าตรงนั้นก่อน โอเคปะนี่ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ อย่างนี้ โอเค อ่า อันนี้เอาไปแล้ว อันนี้เป็นการสวิงไปด้านหน้าปุ๊บแต่เรากดข้างล่างแต่มันสวิงไปด้านหน้าได้ <coughs> มันต้องเป็นปกติอยู่แล้ว แต่การแทงไปด้านหน้าของมันคือการปุ๊บๆอย่างนี้นะครับ <coughs> โอ้ยยังไม่จบยังไม่จบแหม Demon Sword ไป ต่อไปนะครับ <coughs> จะเป็น signature ของ jaeyun นี่เป็น neutral signature นะครับ จะเป็นการคุมพื้นที่ด้านบนนะครับ แต่ถ้าผมคิดน่าจะไม่หมดนะ แบบ แบบน่าจะไม่หมดใช่ไหม นี่นะครับ มันคุม มันคุมแค่แบบนี้นะครับ มันไม่ได้คุมไปทั้งทั้งหมดแบบนี้นะครับ ถ้ามันคุมทั้งหมดอย่างนั้นอ่ะ โกงมากเลยนะ แค่ปกติเองก็โกงอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเองคุมทั้งหมดอย่างนั้นอ่ะ มันมันจะไม่โกงไปหรอวะแป๊บนึง คือไมค์ผมอาจจะไม่ดีนะ เพราะมันเป็นไมค์ใหม่ด้วย เพราะไมค์เก่ามันเสียนะครับ อ่ะต่ออันนี้เมื่อกี้เป็น neutral sig ละ ต่อไปเป็น side sig กันบ้างนะครับ เป็นการ ทุ่มไปอย่างนี้แล้วก็แทง พอเราล็อกศัตรูได้นะครับแป๊บนึงผมไม่ค่อยมอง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 กันแล้วมอง rainbow อะ ไม่ค่อยคล่องนะ พอเราล็อกศัตรูอย่างนี้ได้นะครับ เราก็เป็นการแทง แทงหรือเปล่า แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ พอเราแทง พอเราทุ่มศัตรูอย่างนี้ จะเป็นการ หันมาฟันนะครับ โคตรเท่เลยครับ ผมก็ชอบ jaeyun อะ jaeyun ชอบขายก๋วยเตี๋ยวญวนนะครับ ไม่เกี่ยวกันด้วยนะ ผมจะไม่ พี วี พี ให้ดูนะ เพราะผมกาก <laughs> What the fuck โอเค เมื่อกี้เป็น เมื่อกี้เป็น side signature อย่างนี้นะครับ ต่อไป นี่นี่ แล้วผมลืมให้ดู แป๊บนึงนะ นี่ พอเราอยู่บนแพลตฟอร์มใช่ไหมครับ แล้วเราใช้ side sig เงี้ย มันจะเป็นการทุ่มไปบนพื้นใช่ไหมเนี่ย คุณเห็นดินมันกระจัดกระจายอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราทุ่มไปบนอากาศอ่ะ มันจะเป็นการฟันเหมือนฟัน อ่า คลื่นใบไม้สักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะ นี่เรามาเปรียบเทียบกัน อันนี้คือการ ใส่พื้นนะ อันนี้คือการใส่กับอากาศนะ โอเค กินซูชิก่อน ไม่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวรสชาติไม่อร่อย เดี๋ยวรีวิวไม่ดี what the heck นี่ ท่ากลางอากาศก็มีเยอะนะครับ โอเค ต่อไปนี่จะเป็นการลองท่า down sig นะครับ จะเป็นเหมือนการ ปัดพื้นไปอย่างเงี้ย เฮ้ย hitbox ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เนี่ย น่าจะมีสักสามสี่ hitbox นะครับ น่าจะมี ให้ผมเดามีสาม อ่า มีประมาณสาม ประมาณสามสี่อันนะครับ โอเค อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่บนอากาศล่ะ เนี่ย อันนี้คือบนพื้นใช่ไหม เป็นการฟันพื้นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราไปโดนบนอากาศมันก็จะเป็นการฟันอากาศอย่างนี้นะครับ แล้วเหมือน hitbox มันจะกว้างขึ้นด้วยนะแป๊บนึงนะ เอ้ย แล้วเราจะไปไหนเนี่ย เอ้ย เอาเอาเอากลับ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  นี่ดู hitbox มันนะครับ เหมือนจะกว้างขึ้นด้วยนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นข้างบนนะ คือ คือเอฟเฟกต์มันขึ้นข้างบน คือมันขึ้นข้างบนแต่มันไม่โดนข้างบนนะครับ แป๊บแป๊บไม่รู้จะกดอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะ เฮ อย่างเงี้ย เราตกไปใช่ไหมครับ ไอ้พวกที่มัน wall hug อยู่มันก็จะจัดการเราได้ ผมไปดูของสตูดิกมานะว่าเขาไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้ตรง wall hug นะครับ เอาให้ทำอย่างนี้แทนนะครับ อย่างเงี้ยเราตกใช่ไหม ไอ้พวก wall hug จะจัดการเราได้ เราต้องทำอย่างนี้ มันจะได้ขึ้นได้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ผมจะไม่รีวิวนะครับ เพราะว่าผมกาก ผมไม่ ผมไม่ไอ้นี่หรอก ผมไม่ ผมไม่ พี พี ผมกาก นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไม่ไม่ไม่ยังไม่ไป มีเรื่องจะบอก กดซับด้วย